อ้าวสวัสดีพี่น้องโอ้ยแฟนคลับแฟนช่อง
เออ
มื้อนี้มา มึงดูพี่น้องอ่า
ยังล่ะ
ชุดแบกกระสอบที่แตกแล้วมื้อนี้แตกทั้งสามตัวรถแตกทั้งสามตัวสองตัวอ้าว
หือ โอ้โห
มาแล้วแนวทางวันที่สิบหก พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นี่
ชุดแบกกระสอบพี่น้อง
แบกกระสอบ
กระสอบเข่า
กระสอบเขา
อือจักกระสอบหยังมูอ้าว
คือมันแบกกระสอบเงินที่เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้
มาแล้ว มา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 
เอา โอ้แม่นหยังบาดนี่
ถามว่ามีคนถามบ่
ถามวะอือ
มีมีกำลังมีนี่เนี่ยมามาโอ้ยเป็นจังไหนเป็นจังไหน
โอ้ยมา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 พี่น้อง
แบกกระสอบมาเลยบาดนี่ปัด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 
เอ อที่พ่อ
ไงพี่น้องงวดนี่
โอ้
เอาใหญ่ก็เก่าบ่
ไปได้งวดว่าหัน
กระสอบเงิน
อืม
หกเก้าแปดไปได้
เฮ้ย
มันบ่
ทุ่มหมดนี่
ขายเขาไปเขาซื้อว่าหัน
ที่
แม่เท่า
เกี่ยวเขาแล้วพอดี
เอองวดนี้นี่งวดนี้พี่น้องเตรียมแล้วดีกระสอบนี่
นี่ โอ้เอาเขาใช้แล้วบ่
โอ้ยไปเกี่ยวหมู่บ้านนี่
ที่
พ่อได้แจกพ่อได้เบิดทงเนี่ย
โอ้
ไปแจกพ่อได้เอาว่า ไปขายเขาซื้อ
วันที่สิบหกนี่บ่
ขายเขาใส่เลยงวดนี้
เออสิบหกพฤศจิกายนนี่พี่น้อง
โอ้โห อืม
ผู้ใดรอเนี่ยผู้ใดรอเนี่ย
มีคนรอบ่
มีคนล่อบอครับเอฟซีผมอืม
มีไผรอบ่ครับผม
อืม
อืม
ไปเตรียมเลยนี่กระสอบนี่
งวด งวดที่แล้วตัวไหนเกาะ
หก
หกเก้าแปดแล้วเนาะ
เก้าแปด
ที่
อืม
โอ้โหเขาสองตัวเลย
เขาสองตัว
อืม
ว้า
โตตรงบนพร้อม
ซื้อตัวเดียวเท่านั้น
เออเก้าแปด
อืม
เออหกเก้าแปดตัดเอาอยู่ในนั้น
เออ
งวดนี้ได้มาแล้ว
นั่นแล้ว
นี่สิบหกพฤศจิกานี่บ่
ใส่สอบมาเลยบ่
ว้าย
อืมอืม
นี่พี่น้องง่วง
นี่
เออ
อืม
นี่
เอาเขาไปขาย
เขาไปขายมาแล้ว
แลกมาแล้วดินี่
ที่ที่ที่
มันบ่แม่นอันนี้นี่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 
อืม
โอ้โห
เขาไปขายมาแล้ว
เขาหายมาแล้ว
เออ
ใส่กระสอบมาเลยทีเดียว
มาแล้ว
ทั่วทั่วทั่ว
เอาพี่น้องผู้ใดรอค่อยเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เตรียมตัวเตรียมตัว
โตเดียวเม็ดเดียว
อืม
นี่
ได้มากตังขนาดพี่น้อง
อืม
เป็นฝันจริงยังไง
ว้าย เขาจะมาบอกตัว
ฝัน ผีมาบอก
ผีมาบอก
ผีหน้าบอก
มารู้ ได้มาแบบเขาเจ้ามาบอกว่ามันจะออกแล้ว
โอ้ตีโอ้ทู
อืม
มันจะออกแล้ว
ห้องมาเลยบ่
ว้ายเมื่อคืนนี่ก็มากระซิบเลขตัวนี้ฝันอยู่สามเทีย
อืมโตเดียวนี่บ่
เออตัวใต้ที่แรกพี่น้องฝันตัวงวดน่ะ
อืม
ตัวแดงจริงคืนเลย
ปาด
อืม
สี่หกหนึ่ง
อืม
โอ้โห
มา
ที่แรกงวดแรกเลย
ตัวแรกตัวงวดเลยหลังจากนี้ออกอ่ะ
ต่องวดเลย
อืม
อืม
ขึ้นเดียวเลยต
อืมื่
นสมาสี่หกหนึ่ง
โอ้
ผมบอกบอกไผ
อืมอุบอุบไว้เลย
โอ้ยบอกไม่สนใจไผ
ว่าท่านมีเขาขาย
นี่
อืม
อ่า มามากลางๆ
เออ
หนึ่งหกสี่
เอาโอ
อืม้
เอาเมื่อวานทั้งสั้นเถอะดิ
เออมากลับไปกลับมาแห่วะดิ
เออมาเมื่อคืนนี้
โธ่
อืม
ตัวนี้โตฟันขาดเลย
โอ
ฟันขาด
้
แปดหกสี่
แปดหกสี่
ซื้อก็ซื้อบ่ซื้อแล้วก็แล้ว
อืม
ก็เลยไปเกี่ยวเขาสมบัตินี้
เมื่อวานนี่เมียเกี่ยวเข่าเลย
เท่
เออ ไปเอาไปขายมาแล้วอยู่นี่
เตรียม โอ้โหเตรียมไว้แล้วว่าเรียบร้อย
เตรียมไว้แล้วเพราะว่า งวดว่าหันมันมันได้หน่อย
อืม
อืม
มันเครื่องเครื่อง
อืม
โอ้มันได้ครึ่งเดียว
เครื่องเครื่อง
อืมมันบ่ได้เต็ม
งวด
วันนี้เครื่องก็เอาบ่
งวดนี้ คิดว่า เป็นจังไดก็ต้องซื้อ
อืม
โอ้
แม่นให้น้อยให้หลายก็ต้องเอา
อืม
คนละครึ่งก็เอา
เอาหมด
อืมห้าบาทก็เอา
เท่าใดก็เอาพี่น้อง
มันใจครับ
อย่า อย่าปฏิเสธ
อืม
มิฉะนั้นท่านจะเสียใจ
โอ้โถอืมอืม
ว่า แปดหกสี่
เม็ดเดียว
อืม
เม็ดเดียวลงท้ายด้วยหกสี่ล้วนๆอ่ามีหกหนึ่งแก้มจักหน่อย
โอ้ อืม
อืม
ตัดเอาอยู่ในหัน
โอ้ตัดเอา
แต่ว่าเมื่อคืนนี่แปดหกสี่
มาย้ำครั้งสุดท้าย
อืม
ถือแล้วดิดิ
ถึกแล้ว
ดีใจเพื่อนสู้
โอ้ที่เขาห้องมานี่เขาบอกว่าเลขออกแล้วออกแล้วสมบอก
แล้วมันออกแล้วว่าซั่นเด้
โอ้
ดีใจว่าแต่สวงอยู่ดิก็ฟ้าวหามันผู้ใดสิคือข่อยบ่น้อไผคือข่อยบ่น้อข่อยเล่งไว้อยู่
โอ้ อืม ที่
ข่อยย่ามันดัง
โอ้เห็นว่าอุบไว้เพิ่งมาบอกนี่
โอ้ไป มื้อนี้มื้อมื้อสิออกดอกข่อยได้ฟ้าวออกบอกเลยบาดเดียว
โอ้ โอ้
ไปหาท่านกับท่าน
อืม
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ชุดแบกกระสอบ
อืม
อืม
เตรียมถุงปุ๋ยไปใส่
เอาใส่มาแล้วนี่
เอา นี่เอาเงินใส่มาแล้ว
นี่นี่นี่
นี่บ่แบกกระสอบสิไปซื้อดีบ่
เอ อ
ซื้อเบิดมีตัวนี้
มีเท่าไหร่เอาเท่านั้น
โอ้โห
อืมเขียนจังไรบ่ล่ะนี่
อืม
สี่นาที
มันจะเขียนก็เขียน
เออฮะ
อืม
อ่าเป็นลายลักษณ์อักษรพี่น้อง
เออเขียนไว้เขียนไว้
เอา
อืม
เอาเงาๆเลย
อืม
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 แปดหกสี่ฟังไปพี่น้องคุณ
อืม
อืม เอ้าบัดอยู่ก้นกระสอบก็เห็นเหล็กอยู่คน
เอาเลย ฮะ
อยู่ก้นกระสอบเนี่ย ไปรัดเขียนไว้ยังไง
มันคนละข้อมันบ่แม่น
ดูสิ นี่
เออมาเรียกกันเห็นอยู่ เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นอยู่ใช่ล่ะ
เห็นอยู่นี่นะแต่ว่า มันบ่ถือตากับของมันบ่เป็นเลขกับของ
ไม่ยังขนาดน่ะ
ฮะ มันบ่เป็นเลขกับของ
โอ้โมเมนโอ้เขาเขียนไว้ซื่อๆว่าเอาต้องเอาเป็นของเจ้าของ
บ่เอา บ่เอา ต้องเอาของกับของเท่านั้น
โอ้ แขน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 อืม
เอาพี่น้อง ซ้ำเมื่อดำ
อืม
มาได้
อืม
เมื่อคืนนี่ แปดหกสี่เด้อเพิ่นว่า
มาย่ำเมื่อคืน
อ่ามันก็เลยต้องถ่ายด้วยหกสี่หกสี่หกสี่มา
ตะวันฝันสามครั้งนี่มีแต่หกสี่หกสี่ตลอด
อ่าไม่มีหกสี่ติดต่องวด ให้สี่หกหนึ่ง
โอ้
งวดที่สอง อ่าเป็นตัวหนังสือสีดำ
เออ
เป็นหนึ่งอ่าสี่หก
โอ้เขาเขามายกให้เบิ่งที
อ่ามันเห็นเลขมันเห็นเลขมันอธิบายว่าถูก
โอ้เห็น เออเขาเห็นเลยว่าเถอะเว้ย
หนึ่ง
มันเห็นแต่อันที่สองเป็นหนังสือสีดำ
อืม โอ้
แต่ว่ามือขึ้น
เออ
ห้องดีใจเลยว่าเลขมันออกแล้ว
โอ้โห
แปดหกสี่ว่าซั่น
เฮ้
จะผาแข้งพระเจ้า
โอ้คนที่ได้ยิน
อืมนี่ข่อยก็เลยว่า
อืม อืม
มีเท่าไรเอาเท่านั้น
โอ้ อืม
เอาผู้ใดตามก็ตามผู้ใดบ่ตามแล้วก็พัน
เงินอยู่ในกระสอบนี่ซื้อเบิด
เอาเอาหมดเลย
อืมบ่เอาขึ้นแล้วใช่ไหม
ไปเขาไปตัน
โอ้โธ่
อือ
เกี่ยวให้แล้วขายแล้วเตรียมพร้อม
โอ้ย ทั้งจานทั้งว่านว่านนี่
โอ้
เอาไว้จะเครื่องเออย่านบ่ทันมันจะออกก่อน
ย่านบ่ทันน่ะ โอ้ โอ้
ย่านฝนตกค่ำ
อืมอืมเรื่องย่านฝนตกค่ำ
<laughs> โอ้ย
มันสิไปขายบ่ทัน
มันสิขายบ่ได้บ่ได้ราคามันสิ้บ่ได้เต็ม
โอ อื มโอ้โตโตโต
เอาพี่น้องเด้อแต่ว่าสองตัวเด้อ
อืม ฮะสองตัว
สองตัวเด้อ
โอ้เน้นสองตัว
บ่
อืม
มันมีสองตัวอีก
โอ้มีสองตัวอีกบ่
อืม
อืม
มันมีผู้ใดผู้เด็กน้อยมาบอก
เออ
สิว่ากุมารก็จักสิว่าสิแม่นอยู่บ่แต่ดิสิบ่เคยเลี้ยงกุมารแต่ดิ
โอ้มันบ่มัดหัวจุกติ
บ่
เออ
มันใส่ชุดขาวมา
เล็กน้อยใส่ชุดขาว
ถามมันหำเลขออกตัวใดหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองว่ะ
โอ้ตัว
โอ้ยกู
กำลังหัดเว้าเขาจังได
โอ้ยตัวใหญ่เติบเลยดิ
โอ้เว้าชัดแล้ว
เพียงแอวเลย
โอ
ย่าง้หวนไปหวนมามันว่าหนึ่งสองหนึ่งสองมันบอกแต่หนึ่งสอง
เออ
โอ้ยกูบ่มักแต่นอเลขตัวนี้ว่ะ
เออ
ผู้ใดก็ซื้อซะดอก
เออมีแต่คนซื้อหลายโพด
มันเลขตลาด
เออก็เลยบ่มัก
ก็เลยบ่มัก
เลยมักตัวเดียว
เอาตัวเดียวตัวนั้นแหละแปดหก้สี่นั่นแหละพี่น้อง
โอ แปดหกสี่
ไปหาเอา
อืม
อืม
แต่ว่าตัดสองตัวเอา
ไปตัดสองตัวเอาพี่น้องแต่ว่าเน้นมากๆก็คือหกสี่
อืมอืม อืมสองตัวนี่เน้นหกสี่
อ่ามักตัวนี้เลย
อืมเออ
ตัวนี้มีที่ไปที่มา
เออเพราะ
ลึกซึ้งมาก
เออเพราะว่าสามเทียฝันมันมีติดหกสี่สี่หกติดตลอด
อ่า มันติดตัวนี้
อืม
ก็เลยว่าอยากให้ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เออเออ
เอาชุดแบกกระสอบพี่น้องผู้ใดรอคอย
อืม เออ
อ่าแบกบ่ได้แบกในธงงวดนี่
เออ
ไปเอาจากธงมาแล้ว
เออแบกขึ้นโคกเลย
แบกขึ้นโคก
อืม
อ่า
อืม
เอาแคปหน้าจอพี่น้องผู้ใดมักเนาะสำหรับคนมักคนชอบ
เอา เออ แมนบ่แมนบ่ถือบ่
โอ้ยถือคึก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 
โอ้ถือคัก
เขาห้องว่ามันออกแล
โอ้้อืม
วมันออกแล้ว มันออกแล้วแต่ที่มือขึ้นนี่
โอ้มันออกแล้วออกแล้ว
โอ้ดีใจมากมันที่นั่นออกใช่ไหมเลขเถอะดอก
เออ
เนาะ
อืม
ดีใจจนหลงเลยจะเสด็จ
เออ เลขตัวนี้ออกแล้วออกแล้ว
โอ้ยได้ยินคักคืออย่างนี้
อืมโอ้
แต่ว่าบักหนึ่งสองเขาบ่ได้ว่ามันออกเด้เด็กหน่อยมันบอก
เออ เออมันมีแต่ว่าหนึ่งสองหนึ่งสองซื้อ
อ่าแต่ว่าแปดหกสี่นี่คือออกแล้ว
โอ้อืมอืม
เอา มักก็ค่อยเอาพี่น้อง
เอาครับเอฟซีผมนะตัดเลนเอาเนาะ
จะรีบตัดเด้อ อ่าหกแปดหกยังก็ตัดเอาเพราะตัดให้เพิ่นเอา
อืม เออ เออเออให้เพื่อนตัดเอาละอืม
อ่า อ่าแปดหกหกแปดก็ตัดเอา
อืม ครับผมนะมีก็มีมีมีแค่สี่หกกับหกแปดหกหนึ่งหนึ่ง
เอา อ่าอ่าอ่า
อ่ามีบ่หลายผู้บ่ได้มักหกแปดสี่ก็เอาเนาะ
เน้นไปสุดๆก็คือหกสี่
อ่าตัวเน้นๆคือหกสี่ครับ
อืม
เอฟ ซี ครับผม
ได้ยินคักโคตรมาขึ้น
อืม เลขออกแล้วเลขออกแล้ว
เขาวางสั่นแล้ว
โอ้
เขาว่าสั่นเลยดิ
แปดหกสี่วะดิ
ว่าสั่นแล้ว
ปาดโทปาดโทครับ เอฟ ซี ครับอืมอืม
เออเขาประกาศว่าสั่นดิ
อืม
เออ
เอาเอา
เอา
เอาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องครับผมเนาะ
ค่
ครับผม
เอาแห้งๆปังๆพี่น้อง
ะ สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
เอาสกๆมันๆครับผม
ะ